สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ สิบ มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม่ก็ เกือบอยู่เกือบไปเจียนอยู่เจียนไปจริงๆสำหรับบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับโอ้เล่นกันได้มันมาก โดยเฉพาะครึ่งหลังนะโอ้โหสนุกสุดเหวี่ยงจริงๆ แล้วก็ มันมีอะไรหลายอย่างมีหลายประเด็นให้พูดถึงนะครับแม้ว่าเราจะได้เก็บแค่ได้แค่หนึ่งแต้มแต่ก็เอานะ นะ โดยเฉพาะ super save ของดาวิดรายาคือเจียนไปจริงๆเกือบจะไม่ได้สักแต้มด้วยนะเกือบจะเป็นผู้ชนะนะเออก็แหมในเกมเดียวกันก็สนุกนะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ขออภัยพี่น้องด้วยเพราะว่าติดภารกิจแพคเกจจิ้งด่วน <laughs> มีปลาหมึกเข้ามาเพียบเลยนะก็ไม่ได้ไปแต่ว่าวันอาทิตย์หน้าครับวันอาทิตย์ที่สิบหก มีนาคมเรามีนัดกันนะครับที่ โฮปนะมีนัดกันที่โฮปของเราเตะสองทุ่มครึ่งเจอเชลซีแล้วก็ต่อด้วยคู่ลิเวอร์พูลชิงคาราบาวครับก็เมื่อวาน บรรดาสาวกลิเวอร์พูลก็ เตรียมตัวกันได้ในการชิงคาราบาวครับกับนิวคาสเซิลครับเป็นวันเดียวกันแต่ Arsenal เตะก่อนนะแล้วก็คู่ของลิเวอร์พูลเตะต่อจากของเราเตะนะครับก็วันนั้นก็จะไปเจอกันนะวันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับโฮปแอนด์ครับอ่าโฮปแอนด์โฮปเบียร์นะก็ที่เดิมอ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ ไลน์นะ T O N T C R A B ครับต้นครับนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะก็สำหรับทั้งหมึกแก้วปาเต้นะครับหมึกแก้วเกรด A เลยขนาดหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับพร้อมน้ำจิ้มแล้วก็ถ้าสั่งสามกล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทในวันที่เช้านี้ก็ส่งอีกโอ้โหหลายสิบกล่องเลยนะครับและเป็นหมูกระจกไร้พ่ายนะขนาดหนึ่งเออขนาดห้าร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับโดยเฉพาะค่าส่งเนี่ยก็ปาเข้าไป ห้าหกสิบ แล้วพี่น้องนะก็ เข้าใจกันหน่อยละกันนะ <laughs> ขอบคุณที่สนับสนุนกันมานะครับแล้วก็ทีมงาน เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด ครับประกันชีวิตและประกันภัยที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในธุรกิจนี้นะครับปัญหาเรื่องกรมธรรม์ อยากทำประกันชีวิตนะครับให้บุตรหลานค่าห้องค่ารักษาพยาบาลโรคร้ายแรงประกันอัคคีภัยประกันบ้านประกันรถยนต์มีพร้อมสรรพเลยที่จะให้บริการพี่น้องนะก็ทักไลน์กันมา T O N T C R I B ครับเรื่องของประกันชีวิตทักอีกครั้งนะครับบ่อยครั้งหนึ่งถ้าอยากทำประกันชีวิตสุขภาพของท่านต้องดีป่วยแล้วทำไม่ได้นะพี่น้อง <laughs> บอกกันก่อนนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันครับเมื่อคืนนี้ ห้าทุ่มครึ่งครับก่อนหน้านี้ก็เป็น ทีมลอนดอนลงทำศึกนะทั้งเชลซีก็ชนะเลสเตอร์ได้แบบหืดจับนะครับส่วน ท็อตแนมฮอสเปอร์เล่นในบ้านก็เกือบตายนะ <laughs> ตามตีเสมอบอลมัด สองสอง นะครับโอ้โหก็ ลูกทีมของแองก็ไม่ดีเลยนะครับยังคงกระท่อนกระแท่นมาถึงคู่ของเราครับแหมแค่ starting line-up มาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วนะตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วครับเราได้แหมแล้วเมื่อวานนี้ใครบอกมีข่าวพี่หมึกโทมัสปาเป้ไม่ได้ไปสนามไม่ได้ไปโรงแรมด้วยวะโอ้โหวิ่งลงสนามเฉยเลยโอ้ยพลาด อีกคนที่มีชื่อโผล่เข้ามาครับ ช่วงบ่ายช่วงบ่ายมีข่าวมาว่าเห็นมาร์ตี้อยู่ที่โรงแรมไอ้เราก็เอ๊ะข่าวมาอะไรวะสุดท้ายมาร์ตี้มีชื่ออยู่จริงๆนะครับอ่ะมาดู starting line-up ของทางรูเบน อโมริมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าบ้านนะ สาม สี่ สอง หนึ่ง ระบบเขานะครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่านะครับมาตายเดลิกนะครับวิกตอร์เลนเดเลฟเลวีเลโยโยโลนะเลโยโลชื่อแม่งอ่านยากใหญ่นะครับกองกลางครับแผนการก็มีมัสซาอุยนะบรูโน่แฟร์นันคาเซมิโล แล้วก็ตัวของอ่าเดียโก้ดัลโลนะดัลโลนะครับมีอ่าอังเดรโดกานาโจนะครับคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็หน้าเป้าก็เป็น เจชัวซึกซี่นะเป็นศูนย์หน้าฝรั่งเศสนะครับทักทายกับพี่น้องเราหลายคนเหมือนกันนะครับในขณะที่ของเราครับเปลี่ยนตำแหน่งเดียวจากไมอาจากไมลุสเคลลี่นะก็เป็นพี่เดวิดไรยาครับเป็นผู้รักษาประตูครับยูเลียนทิมเบอร์สวิลเลียมซาดิบามากันเยสนะครับแล้วก็ริคาโดคาราเฟลลี่เป็นแผง back four ของเราครับกองกลางพี่บึกโทมัสปาเตลงประจำการนะครับมีกัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดพี่ข่าวดิคคไลท์นะครับดิคคไลท์แหมเดี๋ยวต้องออกสำเนียงหน่อยนะแล้วก็มีอีธานวานารีครับอยู่ทางขวา อ่าเลนโดทอสซาทางซ้ายหน้าเป้ายังคงเป็นมิเกลเบลิโนครับ ตุ้มมานั่งสำรองเขาเราเราน่าสนใจนะมีคิแลนเทนนี่เบนไวท์กราเบียนมาร์ติเนลลี่ครับหายกลับมาแล้วทีมแพทย์บอกว่ามาร์ตี้เนี่ยร่างกายค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็มีการฟื้นตัวเร็วไม่รู้เป็นพวก X-Men หรือเปล่านะ <laughs> มีรายบาดเจ็บแล้วฟื้นตัวเร็วนะครับแล้วก็มียาคุบคิวิออเล็กซานเดอร์ชินโกจอร์จินโยครับลาฮิมสเตอร์ลิงเนโต้แล้วก็ไมลุยสเคลลี่นะก็เป็น ขุมกำลังที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะเปิดเกมมาครับ Arsenal เดินหน้าลุยเลย นะด้วยด้วย เป้าหมายคือต้องชนะแหละเพราะว่า แต้มตามหลังอยู่สิบหกมันก็เหนื่อยนะอ่าก็ต้องยอมรับแม่งสิบหกแต้มเหนื่อยใช่ไหมแล้วก็วันนี้มาเจอทีมแมนยูด้วยก็ถือว่า อ่าเขาเล่นในบ้านกันเล่นในบ้านแล้วก็แมนยูเวลาเจอทีมใหญ่ๆแหมมันจะมีพลังลึกลับเป็นพิเศษแมนยูคาบ้านกับทีมเล็กมาเยอะนะมาเจอ Arsenal เราโอ้โหแล้วเขาก็เกมเกมเขาที่เขาจะเล่นกับเราได้ก็คือตั้งรับให้แน่น และรอสวนแล้วก็เป็นอย่างนี้ทั้งเกม เป็นอย่างนี้ทั้งเกมเพราะอะไรด้วยปัจจัยด้วยเงื่อนไขที่เราจะต้อง เอาสามแต้มไงเพื่อต่อยอดนะครับอย่างที่ผมบอกนะจบแมตช์นี้จบแมตช์เชลซีเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า จะเอายังไงต่อกับพรีเมียร์ลีก นะจะเอายังไงต่อกับพรีเมียร์ลีกนะครับมันอาจจะต้องถึงทางเลือกหรือเปล่าประคองประคองให้เข้าไว้แล้วก็ถึงทางเลือกอีกอันไปเน้นอ่าพรีเมียร์ไปไปเน้น ยู ซี แอล หรือไม่เดี๋ยวขอให้จบแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะครับโอ้ยเรามีโอกาสจะจาก อ่ากว่าที่จะได้มีโอกาสส่องแบบจะๆก็คือในช่วงครึ่งแรกอ่ะ ของเรโดทอสซาครับตอนนอกนั้นก็มีคุกคิกคุกคิกเมริโดเข้าไป อ่าก่อกวนโอนาน่านิดหน่อยไม่ได้แบบมีอะไรแบบ ไม่ได้มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันส่วนใหญ่อาศัยการต่อบอลกับตันมาตินอาจก็มีโอกาสส่องนะครับนะก็ติดแบ็คตัวของเมริโดก็มีโอกาสยิงนะครับลูกก็ออก ขวานิดนึงนะครับมันไม่ไม่ไม่จ๋านะแต่เราพยายามทำเกมนะแล้วก็ลูกเรโดทอสซาครับที่มีโอกาสปั่นโอ้โหลูกนั้นก็มันปิ้นปิ้น หลุดทางขวาไปนิดเดียวไม่เยอะเลยนะนะครึ่งแรกเราพยายามเล่นอย่างนี้จริงๆครับในขณะที่แมนยูก็พยายามที่จะ รับและโต้โดยเขาใช้แผงห้าตัวของเขานี่แหละมาช่วยมาช่วยเป็นเกมรับนะ มาติเนกาก็มีโอกาสส่องยิงไกลนะครับโอนาน่ากันรับ สบายๆอ่ะคือเราไม่สามารถที่จะก่อกวนในกรอบเขตโทษได้ก็ต้องหาจังหวะ ที่จะต้องยิงนอกกรอบนะก็มีการเจาะเข้าไปหลายครั้งครับโอ้โหแต่ลูกที่เลโดทอสซาหลุดเข้าไปปั่นด้วยขวาลูกนั้นแม่งเสียดายจริงๆนะครับมาถึงในจังหวะที่แมนยูได้สวนแล้วก็เลโดทอสซา ช่วงท้ายครึ่งแรกละมาทำฟาวอยู่หน้ากรอบเขตโทษแม่ ผมตอนแรกผมรู้ว่าผมรู้สึกคนเดียว ผมรู้ว่าผมรู้สึกคนเดียว ผู้สับผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์แม่ง ให้กำแพงเราถอยเกินไป แล้วก็นักวิเคราะห์ทาง ทางสื่อต่างชาติก็บอกเลยว่า กำแพงของ Arsenal ที่ห่างจากจุดของบรูโน่แฟร์นันด์ที่กำลังจะยิงอ่ะ มันไม่ใช่สิบหลามันดูแล้วประมาณสิบสองหลา <laughs> มันดูแล้วประมาณสิบสองหลาพี่ต้าก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยลองท้ายเกม นะครับแล้วก็ดิแคนไลท์ก็โมโหเลยดิแคนไลท์แบบบอกบอกบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะครับ จังหวะนั้นน่ะเรามองแล้วเนี่ยบรูโน่แฟร์นันด์ลูกนั้นยิงไกลนะครับเกินเกินเกินตรงกรอบหัวกะโหลกแล้วเกินออกมาอีก แต่ว่ากำแพงเราดูแบบถอยลงไปเยอะมากและพยายามกระโดดนะครับพยายามกระโดดกระโดดแล้วอ่ะไม่ใช่พยายามกระโดดกระโดดแล้วอ่ะทั้งหลายคนเลยใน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 กำแพงเราอ่ะแล้วก็ดาวิดระยาก็ให้กำแพง ปิดเสาหนึ่งตัวเองก็ไปปิดเสาสองแต่มีความผมมีความรู้สึกว่า เขายืนในตำแหน่งเสาสองมากไปหน่อย เลยกลับมาไม่ทันแล้วก็ต้องชม ตัวของบูโน่แฟร์นันด์ด้วยนะครับที่แม่งวางเท้ายิงดีแต่ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่า มันใกล้มันมันกำแพงเรามันถอยไกลไปนะกำแพงเราถอยไกลไปอ่ะไม่ว่ากันครับก็หายซวบแม่งโหหายเลย หมัดเดียวเลยจริงๆทั้งเกมนะครับทั้งเกมของครึ่งแรกเนี่ยกลายเป็นว่าแมนยู นำ Arsenal หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห ก็เลยทำให้สถานการณ์ต่างๆในครึ่งหลังเนี่ย พลิกผันเลย พลิกผันเพียงแต่ว่า Arsenal เราจะกลับมายังไงเท่านั้นเองครับจบครึ่งแรกก็เราตามอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะลูกนี้ก็ไม่รู้ไม่โทษใครอ่ะก็เอาเป็นว่าถือว่าเขายิงดีแล้วกันนะแต่กำแพงเราก็พยายามกระโดดนะกำแพงเราอ่ะโอ้กำแพงเรามีเยอะอ่ะห้าคนน่ะ คนน่ะทั้งซาลิบาทั้งมากันเยสทั้งคาราฟิโอลี่พิคาวดิแคนไลท์นะแต่ว่าก็ ไม่สามารถที่จะนั่นได้ครับครึ่งหลังมาเราลงมาบุกเลยนะเออลงมาบุกใส่ ทั้งอ่า เปลี่ยนมาร์ตี้ลงมานะครับเปลี่ยนมาร์ตี้ลงมาเปลี่ยนเอาไมลุยสเคลลี่ลงมานะแล้วก็มาร์ตี้ก็มีโอกาสยิงนะครับ ลูกนั้นที่ จังหวะสวนกลับแล้วก็มีจังหวะยิงสวยๆลูกที่กัปตันมาร์ติเนนการ์ดก็ปั่นก็มีโอกาสยิงครับจากลูกที่คล้ายๆลูกสูตรนะคล้ายๆลูกสูตร corner คือเปิด corner มาเปิดสั้นมาพี่ก้าวเดคาไลเปิดมาให้กับทอสซาและทอสซา ปั่นมาให้กับมาร์ติเนนการ์ดยิงนอกกรอบก็ลูก โดนเซฟอะนะต้องบอกว่าโอนาน่าโดนเซฟครับเราพยายามที่จะบุกซ้ายบุกขวานะลูก corner เราเกือบทำได้ครั้งหนึ่งนะเป็นลูกสูตรวางบอลมาให้พี่ข้าวดิคันไลท์วอลเล่เต็มๆเนี่ยมันมันมันโดนเฉือนใต้ลูกไปนิดนึงนะเป็นเป็นลูกสูตรอีกลูกหนึ่งที่เริ่มแสดงออกมาให้เห็นนะ <laughs> แม้ว่าเราจะถูกจับทางหลายๆแบบนะครับในขณะที่โอ้โหนาทีที่ห้าสามแม่งโคตรเสียวเลยมาซาอุนหลุดเข้าไปยิงทางขวาครับ นะกานาโชแม่งหลุดไปทางซ้ายแล้วจังหวะนั้นก็คืออย่างที่บอกกันแมนยูจะเล่นอยู่จังหวะเดียวก็คือจังหวะที่รอสวนกลับ แล้วก็หลุดมาเป็นแผงเลยครับแล้วก็เปิดมาให้กับมัสอุย โอ้โหพี่แก ดาวิดไลย่าครับต้องขอบคุณดาวิดไลย่า เมื่อคืนนี้สุดๆนะลูกแบบเดี่ยวจ่อๆพี่แกก็เซฟออกได้อะมันคือมันต้องเข้าแล้วอะเนี่ยจังหวะแบบ อืมนัสอูเขาแปรแปรเน้นๆด้วยขวาแล้วนะครับแต่ว่าดาวิดไลย่าล้มตัวเซฟมาได้จังหวะช่วงจังหวะนั้นนาทีที่ห้าสิบกว่าเนี่ยแมนยูบุกขึ้นมาหลายรอบนะแล้วก็มีโอกาสที่เอ็กเซิร์ซี่มีโอกาสที่จะตอกส้นแต่ดาวิดไลย่าก็ ไม่พลาดนะครับล้มตัวเซฟมาได้ลูกนี้มันฉลาดนะลูกมันกุกขิกกุกขิกการาโชเปิดเข้ามานะแล้วก็ลูกมันกุกขิกกุกขิกอ่าเซิร์ซี่ก็สะบัด เอาเท้าแบบไขว้เลย แม่ <laughs> อากาศจะยิงเอาเหนือแต่เดวิดไลย่าเราอยู่ตรงนั้นพอดีครับก็เซฟไปได้เรามีสิทธิ์ นะเราก็พยายามสวนพยายามทำเกมครับตัวของ ยูเลียนทิมเบอร์นะนะเปิดมาให้กับตัวของพี่ข้าวดิคันไลท์ยิงประตูตีเสมอได้ในนาทีที่เจ็ดสิบสามลูกนี้แม่งปลุกความหวังเลยนะต้องชมยูเลียนทิมเบอร์ลากคนเดียวเลยนะ ลากขึ้นมาคนเดียวทางขวาเลยนะครับแล้วก็พี่ข้าวดิคันไลท์ยืนอยู่นอกกรอบแล้วก็ชูมือผายมือบอกกูอยู่นี่ <laughs> นะ บอกให้พี่อยู่นี่น้องนะโอ้โหแล้วก็เขาก็เปิดมาให้แล้วก็ทำให้พี่ข้าววางเท้าแบบยิงแล้วบอลมันโค้งจริงอ่ะ บอลโค้งหนีมือของหนีตัวกองหลังหนีเลนเดเลิฟแล้วก็หนีมือโอนาน่าไปชิ่งเสาเข้ามาโอ้โหโคตรสวยยิงด้วยขวานะเขายิงหนีจริงๆนะหนีคาเซมิโร่หนีเลนเดเลิฟนะบอลผ่านทะลุกลางเข้าไปเลยนะโอนาน่าก็ไม่มีสิทธิ์ครับลูกนี้ครับ ปลุกความหวังโอ้โหพวกเราเสียงเชียร์กันดังขึ้นผมนี่ว่า ไม่รู้ว่าบอลมันมาแล้วเจ็ดสิบสามแล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยต่อนะครับแต่ว่าแมนยูก็คือแมนยูนะเล่นในบ้านแล้วก็มีโอกาสที่โต้สวยๆนะครับนาทีที่เจ็ดสิบหก เขาขึ้นไปทางขวานะแล้วก็ตัวของใครวะมีโอกาสมงนะมีโอกาสมง แต่ว่าติดเซฟรายย่าอยู่ครับแล้วก็เขาก็มาอีกนะมีโอกาสชิงบอลบรูโน่แฟร์นันด์ก็มีโอกาสยิงก็ติดเซฟ ของอ่าดาวิดรายย่านะเราโอ้โหเราเรามีโอกาสได้เขาก็มีโอกาสได้นะครับจังหวะมีจังหวะหนึ่งที่มิเกลเมริโนตัดบอลได้ตรงกลางสนามแล้วตักไปให้กาเบรียลบาเตลลี่เอาบอลลง หนึ่งจังหวะแล้วครับแล้วก็ซัดด้วยขวา บอลทำได้จะเสียบเสาแรกครับแต่โอนาน่าแม่งก็ super save เหมือนกัน <laughs> จังหวะนั้นอ่าแมนยูเขานึกว่าเขาได้ฟาวไงอ่าเพียงแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้เป่าเมริโนก็เล่นเมริโนเห็นไวก็เลยรีบเปิดให้ตัวของมาร์ตี้มายิงด้วยซ้ายอ่ายิงด้วยขวาเต็มๆนะครับแต่ว่าก็ติดเซฟไปแหมมีโอกาสได้นะช่วงนาทีที่แปดสิบกว่าเรามีโอกาสบุกขึ้นมาอีกหลายรอบครับมีโอกาสได้ยิงนะจากมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับมีโอกาสแปเข้าไป แล้วก็ตัวทอสซาก็วิ่งเข้าไปยิง นะก็เฉียดเสาไปครับแต่ว่ามันก็ มันก็นะ บอลบางทีบางจังหวะมันไม่ก็ได้ลูกที่ เหนือความคาดหมายคือลูกช่วงท้ายเกม ช่วงท้ายเกม จังหวะที่แมนยูบุกเข้ามานะมีลูกโอกาสที่ฮอยลุนก็มีโอกาสยิงนะครับเพียงแต่ว่าวิลเลียมซีบามากันเยสพวกนี้ก็ช่วยกัน นะช่วยกันแบบช่วยกันดีเลยนะ เนี่ยจังหวะที่ลูกเนี้ยโอ้โหกานาโชยิงแล้วก็ดาวิดเรย่าก็ต้องเหินปัดออกนะครับกานาโชเนี่ยเวลายิงเสร็จก็จะทำหน้าอย่างนี้นะ <laughs> เสียดายทำหน้าเสียดายนะแล้วมาดูช็อต super save โอ้โห ก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้นะครับมีโอกาสได้จากตัวของพี่ข้าวดิแกนไลท์นะครับวิ่งเข้ามาปาดยิงนะ ตัวของมาตันเยนอากาศก็มีโอกาสยิงแล้วก็ติดเซฟนะครับแล้วก็ตัวบาร์ตี้เข้ามาซ้ำเพียงแต่ว่าลูกนั้นน่ะมันซ้ำออกแต่ถ้าเข้าก็ถูกจับล้อมหน้าแหละเพราะว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งออฟไซด์นะตัวมาร์ตินกาพยายามแปลแล้วแต่โอนาน่าก็ ก็เซฟได้เมื่อวานนี้ประตูเราต้องคู่นะทั้งโอนาน่าของไรของไรย่าของเราแล้วก็โอนาน่าก็มีโอกาสและจังหวะที่ทดเวลาบาดเจ็บ โอ้โหบูโน่ ฟาร์นันด์แม่งหลุดเข้าไปยิง ยิงจ่อๆบริเวณจุดโทษแต่ดาวิด รายาเซฟพอเซฟเสร็จปุ๊บบอลมันกระเด้ง และกำลังจะเข้าประตูดาวิด รายาสปริงข้อเท้ากระโดดมาปัดโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ เขาบอกเลยบอกว่าแม่งเหลือเชื่อว่าว่าว่าเซฟได้ยังไงจังหวะแรกอ่ะโดนอ่ะบูโน่ ฟาร์นันด์ยิงอ่ะแล้วบอลมันกระแทกรายาแล้วบอลมันปิ้งสปินไงสปินหายก็เกือบจะหายแล้วก็ ถูกอ่าดาวิด รายาใช้สปริงตัวออกครับช่วงท้ายเราก็มีโอกาสวอลเล่นะทั้งตัวทอสซานะหลายคน แต่ว่าก็ไม่ทันครับต้องยอมรับว่ากองหลังแมนยูเขาก็เหนียวจริงๆนะจบเกมก็แบ่งกันไปครับคนละแต้มเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไมลุสกิลลี่กับตัวของกาเบรียลมาตินี่ลงมาแทนริคาโดคาลาเฟรี่กับอีธานนะในทีที่ห้าสิบแปดแล้วก็คีแรนทินี่ครับลงมาแทนพี่หมึกโทมัสปาเตในทีที่เจ็ดสิบหกนะก็ ถือว่าสนุกโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครึ่งหลังเราได้เห็นพวกเรามีความพยายามอ่ะนะพวกเรา คือเล่นบอลแบบไม่ได้ถอดใจนึกออกป่ะ คือเล่นบอลพยายามเซตเกมพยายามต่อเกมแล้วก็สู้กันแบบสู้กันแบบมันอ่ะแล้วก็แมนยูเขาพยายามที่จะสวนคือเขาเล่นได้วิธีเดียวก็คือเขาจะต้องมาสวนเราเพราะเขาจะไม่สามารถมาต่อบอลกับเราได้นะแล้วก็ ต้องใช้วิธีโต้กลับแล้วเขาก็โต้กลับแม่นๆนะเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้ดาวิด รายาเราหกเซฟนะ ดาวิด รายาหกเซฟแล้วก็ตัวของอังเดลนาน่าห้าเซฟอืมนะแล้วก็สุดท้ายก็เขาให้เป็น man of the match ให้สกายให้พี่ข้าวดิคันไลท์เป็น man of the match นะแต่ผมมองแบบน่าเป็นเดวิด รายาครับก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะก็ทำให้แต้ม <laughs> ขยับมาอีกหนึ่งแต้มเออ เออ ทำไงได้ล่ะนะครับก็อย่างที่บอกแหละทำยังไงได้ก็ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะมันก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็ เรายังมีเกมอยู่ในมืออยู่อีกหนึ่งเกมนะครับแล้วก็ ในการที่จะเจอกับเชลซีคือตอนนี้ลิเวอร์พูลเขาไม่มีละเขาจะไปเตะทีคือหลังคาราบาวครับนะหลังคาราบาวครับ ตอนนี้ เรามีแต้มเรามีแมตช์อยู่ในมืออีกหนึ่งแมตช์ในการที่เราจะเตะกับเชลซีอย่างที่ผมบอกครับขอให้จบแมตช์กับเชลซีก่อน นะ พี่ต้าน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังว่าณตอนนั้นนะคะแนนเราจะเป็นยังไงนะเราจะขยับ ตอนนี้มันมันตอนนี้ตอนนี้ตามอยู่สิบห้าใช่ป่ะตอนนี้ตามอยู่สิบห้าแต้ม แล้วก็มีมีแบตอยู่ในมือโอ้เอ iPad ผมก็เราก็ใช้งานเขาจนเลอะจนเยอะนะจนเขาก็มีอาการนะเนี่ยตอนนี้ iPad ผม เริ่มแบบ เรียกว่าเริ่มแบบมีอาการดื้อๆบ้างแล้ว <laughs> สไลด์ไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ ลิเวอร์พูลมีเจ็ดสิบครับแล้วก็ Arsenal มีห้าสิบห้าก็แต้มตามหลังอยู่สิบห้าแต้มนะเรามีมืออยู่ในมืออีกหนึ่งเกมก็คือแมตช์ที่จะเจอกับเชลซีอันดับเราก็อยู่อันดับสองครับทิ้งห่างตัว Nottingham Forest สี่แต้มนะยังไงเราก็ต้องประคองประคองไปก่อนนะ Forest ครับดูผมดูโปรแกรมของ Forest Forest น่าจะจบ Forest น่าจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับดูแล้วนะน่าจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะในขณะที่แมนยูเสมอเมื่อคืนนี้ครับก็ อยู่อันดับสิบสี่นะอยู่อันดับสิบสี่มีสามสิบสี่แต้มแต่คืนนี้ถ้าเวสต์แฮม ถ้าเวสต์แฮมชนะนะเวสต์แฮมจะแข่งคืนนี้ถ้าเวสต์แฮมชนะเวสต์แฮมก็จะขึ้นไปเลยนะครับอยู่อันดับสิบสามนะก็จะเคลียร์แมนยูลงมาก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับดูโปรแกรมแล้วเราก็ยังมีอีกหลายเกมที่ พอได้ลุ้นแหละแต่ขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ โปรแกรมเขาดูค่อนข้างที่จะเหมือนกับสบายๆแล้วหรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวเขาจะมีเตะกลางสัปดาห์นี้กับปารีสใช่ไหมแล้วก็ไปคาราบาวครับนอกนั้นก็จะเจอกับเอเวอร์ตันไปเยือนฟูแล่มนะเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมไปเยือนเลสเตอร์นะเปิดบ้านเจอท็อตแนมไปเยือนเชลซีนะแล้วก็ รับ Arsenal ไปเยือนไบรตันแล้วก็รับคริสตัลพาเลซเอานะ มันก็ยังพอมีแบบแมตช์ที่อาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะแล้วก็เราก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ไม่รู้ในขณะที่ของเราเองนะครับ Arsenal เราก็มีแมตช์นะเดี๋ยวเราสบายๆกับ พี เอส วี นะถือว่าสบายๆแมตช์ พี เอส วี เนี่ยได้แบบพักเต็มที่เพื่อที่จะลงเตะกับเชลซีนะเราก็มีลงเตะกับเชลซีก่อนที่จะพักเบรก พักเบรกทีมชาติไปเจออีกทีนู่นก็คือสองเมษาเลยในการที่เปิดบ้านเจอฟูลแลมไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด ไปเยือนอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอบอร์นมัธครับไปเยือนลิเวอร์พูลแล้วก็เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลแล้วก็ปิดท้ายด้วยการ ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน ก็ ในทางทฤษฎีมันยังมีนะครับเพียงแต่ว่า มันก็เหนื่อยก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาเองก็ยังไม่แผ่วแต่ลองดูว่าในแมตช์ที่กับ ยู ซี แอล เนี่ย ในขณะที่เราสบายของเขาเอ่อก็ต้องแบบเบ่งกล้ามอะไรหน่อยไม่รู้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ตามดูอีกทีนะครับขอเป็นอย่างนี้ขอเป็นว่าจบแมตช์ เราเข้าสู่แปดทีมแน่นอนแหละไม่ไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าพลาดนะไม่ว่าจะไปเจอแอตมาดริดหรือไปเจอเรอัลมาดริดแล้วก็แมตช์ที่ในวันที่อ่าเราจะต้องเปิดบ้านเจอเชลซี วันที่สิบหกนั่นแหละครับหลังจากจบแมตช์นั้นน่ะเดี๋ยวเรารู้กันพอจบแมตช์นั้นเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเบรกทีมชาติ ก็ มาดูลู่ทางกันอีกทีหนึ่งว่าเราสามารถที่จะเก็บเชลซีได้ไหมนะ ถ้าเก็บเชลซีได้ช่องว่างก็จะเหลือสิบสองแต้มอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันเพราะแมนยูอ่าลิเวอร์พูลก็ต้องมีแมตช์ที่จะต้องแบบออกแรงเยอะเหมือนกันแล้วก็ดูเส้นทางของทั้งลิเวอร์พูลทั้งเราด้วยว่า จะยังไงลิเวอร์พูลเองถึงแม้จะได้เล่นในบ้านกับปารีสนะครับ ก็ยังสุ่มเสี่ยง ยังสุ่มเสี่ยงดูเพราะว่ารูปเกมวันนั้นที่เล่นกับปารีสก็ยังไม่ดีอ่ะนะก็เดี๋ยวค่อยตามกันอีกทีแล้วกันครับพรุ่งนี้ผมขออนุญาต ค่อยมาเจาะ บทสัมภาษณ์มาเจาะผลงานของผู้เล่นของแต่ละคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันวันนี้เอาบรรยากาศมาก่อนละกันนะครับก็โอเคนะเสมอก็ยังดีเมื่อดูรูปเกมเขาแล้วเขาก็มีดีนะครับเขาก็โต้สวยๆดีแล้วที่ไม่แพ้ อ่าอาจจะเสียดายน่าจะชนะแต่ก็อีกมุมหนึ่งก็ดีแล้วที่ไม่แพ้ต้องขอบคุณเดวิดลายาที่ช่วยแบกเกมรับเราช่วยแบกทีมจริงครับเดวิดลายาช่วยแบกทีมจริงนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในการสรุปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวนะก็เป็นกำลังใจให้TeeHuayด้วยกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับทักไลน์กันมานะครับ T O N T C R A B สำหรับทั้งหมึกแก้วคลาสสิกนะครับหมูกระจกไร้พ่ายรวมถึง เอ ไอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ครับทีมงานคุณภาพที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีพร้อมให้บริการพี่น้องทุกท่านเลยนะหมู หมึกได้หมดทักกันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว เจอกันในพรุ่งนี้ครับ See you tomorrow สวัสดีครับ